เรียนแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมาเพื่อกรุณาทราบดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดพิธีถวายพระราชกุศล งานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกดังนี้ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ณ วัดศรีสุริยวงศาราชวรวิหาร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ณ ศาลาสมเด็จพระพุทธาจารย์ ชั้น 3 วัดหลวงพ่อสดธรรมกยาราม ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ กล่าวอาเศียรว่าถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคลแด่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก กรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีดังนี้ จัดกิจกรรมจิตอาสา แจกจ่ายอาหารประชาชน โดยการประกอบอาหารจากรถครัวสนามของหน่วยจำนวน 200 กล่อง แจกจ่ายให้กับประชาชน และผู้ป่วยภายในโรงพยาบาลราชบุรี จัดพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีลงนามถวายพระพร ณ แหล่งชุมนุมนายทหารสัญญาบัตรค่ายศรีสุริยวงศ์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ โรงยิมเนเซียม อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี งานด้านจิตอาสาพระราชทาน บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้กับเยาวชน จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาดารุณาราชบุรี ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ บ้านบ่อหวี พร้อมทั้งจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับภูมิทัศน์ ณ บริเวณโดยรอบโรงเรียนรุจิรพัฒน์ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรอง ในการรักษาผู้ป่วยให้กับสภากาชาดไทย ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 จังหวัดราชบุรี สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลราชบุรี ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 19,800 ซีซี งานด้านโครงการพระราชดำริ จัดพิธีจ่ายเงินค่าฝึกงานให้กับสมาชิกศิลปาชีพ และค่าจ้างแรงงานราษฎรแหล่งผลิตอาหารตามพระราชดำริ และธนาคารควายโรงเรียนควาย ณ ศูนย์ศิลปาชีพ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี งานด้านกิจการพลเรือน จัดกิจกรรมตามโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา โดยนำสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาจัดทำเป็นถุงยังชีพเพื่อการศึกษา มอบให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีจำนวน 26 ราย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนและการศึกษา และมอบจักรยานตามโครงการอาร์มี่ไบค์จักรยานสานฝันปันสุขจำนวน 26 คัน เพื่อให้น้องนักเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ในกิจวัตรประจำวัน และการเดินทางที่สะดวกยิ่งขึ้น การปฏิบัติอื่น ๆ ที่สำคัญ ร่วมปล่อยตัวนักกีฬาวิ่ง การแข่งขันเขาประทับช้างเทรลประจำปี 2566 ซึ่งหน่วยได้จัดกำลังพลสนับสนุนมูลนิธิวิทยาลัยหมู่บ้านจอมบึง และมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เพื่อปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก ดูแล และช่วยเหลือนักกีฬาในเส้นทางวิ่ง ณ พื้นที่แข่งขันบริเวณสวนพฤกษศาสตร์บ้านจอมบึง เขาบิน และเขาประทับช้าง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีทำบุญเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันสถาปนาเหล่าทหารช่าง ครบรอบปีที่ 148 ประจำปี 2566 เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตทหารช่างที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีทำบุญสักการะอนุสรณ์วีรชนทหารช่างณกองบัญชาการกรมการทหารช่าง ค่ายภาณุรังสี จังหวัดราชบุรี จัดกำลังพลทหารกองประจำการ ที่จะปลดประจำการในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 เข้าศึกษาดูงาน และฝึกอบรมวิชาชีพ ด้านการเกษตร ณ โครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่ 1 เพื่อเสริมสร้างความรู้ภาควิชาการภาคปฏิบัติ และส่งเสริมอาชีพให้กับทหารกองประจำการ เมื่อปลดประจำการแล้ว จะได้นำความรู้ไปต่อยอดให้กับตนเองและครอบครัว รวมถึงได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้กับทหารกองประจำการ เพื่อนำกลับไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ยังภูมิลำเนาของตนเอง กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ